แต่ว่าโค้งให้มาพี่พร้อมบ่ครับ พิธีกร ค่ะเวลาเปิดไทยเปิดไทยจะเทิงเวทีสูงแบบสี่ก็หันกล่องมาจ้าเถื่อ ไม่ได้ออกทีวีนะโม ฮะ ว่าได้ไหนก่อน ก็บอกว่าทั้งพุ่นทั้งนาเนาะคือจ้า <laughs> บ่แม่นบ่เห็นหน้าพิธีกรเลยบ่เห็นบ่เห็นหอดหน้านักแสดง จ้าอันใส่มือพี่น้องอันผู้งามก็โมได้แต่เด้อ เอาพลทหารอยากร่วมสนุกสนานกับหมู่บ้านงูจงอางเชิญบนเวทีเลยค่ะฟรีสไตล์ มีผู้ใดใจกล้าบ่เนาะในรอบนี้เนาะ อันเทิงเวทีค่ะอยังไปฟันอยู่เทิงอัศจรรย์มันจะพามุมลูกลง ผู้ก่อนงามเป็นการของเป็นลูกโอ้ยอาจารย์เนี่ยไม่เอกลักษณ์เลย เอาเรียกลิงขึ้นสู่บนเวทีเลยค่ะ ชุดนี้เป็นชุดสืบสานตำนานหมู่บ้านงูนะคะเป็นชุดที่ฟื้นฟูศิลปะแบบภาคพื้นอีสาน รักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาวอีสานเราฟ้อนรำประกอบกับจังหวะดนตรี ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเราเริ่มแจกพวงมาลัยคนละพวงคนละพวง แจกนักแสดงเสร็จแล้วเราสามารถแจกคุณผู้ชมได้ด้วย คุณผู้ชมคนไหนอยากได้พวงมาลัยยกมือขึ้น เอาคือว่าพี่ผู้ยกอันนี้ ยกไม่ยก ถ้าไม่ยกจะโยนแล้วนะ คุณแม่นั่งโยนจะป่าแดง โอ้ยเจ้าหน้าที่กันไหนเนาะจะมันบอกไง อ้าวขวามือคุณผู้ชมนะคะงูจงอางนะคะ งูจงอางมีพิษมีเขี้ยวมีฟันครบถ้วนสมบูรณ์แบบอาหารที่กินกินงูเล็กกินกบกินเขียดกินตุ๊กแกเป็นอาหาร สามพวงที่เหลือเป็นงูหลามนะคะงูหลามนะคะมีเขี้ยวมีฟันครบถ้วนสมบูรณ์แบบอาหารที่กินกินเนื้อสดกินเป็ดกินไก่ตัวใหญ่กินคนตัวแค่นี้กินคนไม่ได้กินได้แต่ไข่คน มันตัวน้อยอยู่ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้งูที่คล้องคอนะคะมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันขณะนี้มันอยู่ที่คอนักแสดงอีกสักครู่มันจะลงไปอยู่ที่คอคุณผู้ชม คนไหนจะเป็นคนที่โชคดีในรอบนี้เนาะเนาะ วัดดวงปะค่ะวัดดวงบ่ นาทีระทึกใจต่อไปนี้จะเป็นการพิสูจน์ความสามารถลูกหลานหมู่บ้านงูวิถีชีวิตคนเลี้ยงงูงูเลี้ยงคนคุณผู้ชมพร้อมชมนักแสดงพร้อมชมและนับพร้อมกัน วันเดือนปีโชว์ อมหัวงู Inside the mouth นี่คือวิถีชีวิตคนเลี้ยงงูงูก็เลี้ยงคนเป็นความสามารถเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบเบิ่งแล้วเป็นแต่อย่างว่าเป็นลูกเขยหมู่บ้านงูจ อางว่านี่ ว่าหันไปอยากเบิ่งการแสดงเราบอกพนะ ค่ะ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ วิถีชีวิตของหมู่บ้านงูจงอางเนาะ ปัจจุบันหมู่บ้านของเราก็เป็นหมู่บ้านนำร่องนะคะในโครงการพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโครงการเศรษฐกิจพอเพียงอาชีพหลักทำไร่ทำนาเฮ็ดหน้าเฮ็ดปีละเทือเฮ็ดหลายเทือบริพานแดดฮ้อน เฮ็ดปีละเทือก็พอ อาชีพเสริมเหรียญกับงูพร้อมกับขายยาสมุนไพร เอาในเรามีโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกจักเทือหนึ่งขอเป็นเทือสุดท้ายครับวันนี้ พร้อมและเชิญหัวงูขึ้นสู่บนใบหน้า อาปากออกนับหนึ่งสองสามโชว์ อมหัวงู Inside the Mouth ครั้งสุดท้ายในรอบนี้กับคุณผู้ชมนักแสดงของเราแต่ละคนได้รับการฝึกหัดมาเป็นอย่างดีในการแสดงนะคะคุณผู้ชมกลับไปถึงบ้านไปเห็นงูกินปลาหรือว่างูตายแหก็แล้วแต่อย่าเอามาอมหัวเด้อลิ้นหายนะ อันตราย นี่คือการแสดงนะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามผลงานการแสดงเช่นนี้ได้ทุกวันที่นี่นะคะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแล้วก็ขอฝากผลงานการแสดงเช่นนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามในโอกาสต่อไป ค่ะเมื่อยปันไดกันสู่คณะแสดงกันได้ยินเสียงตบมือแห่ก็มันดูเล็กนะคะแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเล็กส่วนไหน ค่ะ กูต่อสู้เอาโอ้ยกูต่อสู้คือตัวลอยแต่ฮันนี่ โอ้ยคนตัวบักใหญ่นี่เอาโลดอ่าห้อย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 เจ๊จ้องงานลูกเคยไม่ละโง่อ่านี่เป็นงูจงอางทำทานนะคะมีลายพาดขาวตามตัวเพราะขาวสายพันธุ์นี้พบมากที่สุดสิบเก้าจังหวัดภาคอีสานเอาละค่ะระฆังยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่หนึ่งแล้วโอ้ยโอ้โห ตัวเล็กแต่เล็กพริกขี้หนูเราก็เสือโอ้ย คือสวบสูงแต่โง่โง่กระไดมันจะเล็กฟาดบัดมัดบัดขวา ดึงหางชอกมาเกือบโดนยอดคางโอ้โหถ้าโดนคางนี่อันตรายนะโอ้ชอกมา มนุษย์เล็กมีความสามารถเยอะแยะมากมายเล่นกับงูจงอางได้เล่นกับงูงูเห่าก็ได้ด้วยนะคะ อ่าอดีตนั้นเคยเป็นพี่เลี้ยงหมีไทยหรือว่าหมีควายคนนี้เคยเลี้ยงหมีมาก่อนนะคะโอ้ฟาดมาซ้ายเลยมนุษย์เล็กถอยถอยมาซ้าย รู้สึกจะเป็นมือแต่โอ้ชอกมาพุ่งสู่ตัวเลยนะแต่ก็ทำอะไรมนุษย์เล็กไม่ได้กระตุกที่บนหางอีกรอบงูจงอางจะทำยังไงชกมาเบามนุษย์เล็กนั่งไม่ลงกันในรอบนี้พยายามจะดึงที่หางดึงให้อยู่เด้อหางงูนะเด้ออย่าหางหลุดมือเด้อ กันหางหลุดมืองูลงเวทีนักโอ้อันอันทหารเขากับลงอัฒจันทร์คือกันเนี่ยนะ อ่านั่นเห็นบ่แต่บ่ทันลงกับภาวะอยู่อ่าเอาแล้วกระตุกที่บนหางชกมา
วจากนี้
มนุษย์เล็กสลับขา
ไม่มีอะไรติดค้าง
ในท่าที่อมหัวงูนะเขาแผ่ในที่อาจารย์ของเราสั่งระงับแล้วนะคะในท่านี้เพราะว่าอันตราย
ฟ้าสว่าง เปิดทางให้เห็นฟังฝัน
ห้ามพลิกไม่ได้ ชกมาเบานิดนึง
เคยแพ้ชีวิต
หมดยกลงไปค่ะคุณผู้ชม
ล้มลุกคลุกคลานมานาน
นี่ก็เป็นกิจกรรมการแสดงนะคะโชว์นานไม่ได้คู่ละหนึ่งยกยกละหนึ่งนา
ก็แค่เมื่อวาน วันวานที่มันผ่านเลย เพราะไม่เคยท้อแม้ต้องถอย ย่ำรอยเดิมสักกี่ครั้งหัวใจยัง ฝ่าฟันไม่ยอมอยู่เฉย ไม่หวังไม่รอ ราชรถเข้ามาเกย เพราะรู้ไม่เคย สมหวังด้วยการนั่งรอ ร่างกายอ่อนล้า แต่ใจกล้าเดิน ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินด้วยความศรัทธา เชื่อในศักดิ์ศรี มันในวิธีของคนกล้า วันนี้ข้ามเส้นชัยมา จะขอยิ้มทั้งน้ำตา ให้สาใจ